เออไม่ทราบว่าเมื่อคืนนี้สี่ตัวเป็นไงบ้างครับ
ก็อย่างนั้นงั้นน่ะแบบผมมันเจอมาเยอะแล้ว
อ๋อเยอะแล้ว
ตัวใหญ่กันนี้เคยเจอมาแล้วมากกันนี้ก็ได้
อ๋อ
โอ้จะถ่ายรูปก็ให้บอกจะได้แต่งหล่อก่อนแหม
มาเยอะแล้ว
เฮ้ย
เช็คเช็ค
เมื่อคืนนี้เป็นไงบ้างครับ
โอ้โห
นี่วิดีโอเลย
โอ้ยหลับเพลินเลยนี่คุณเนี่ย
หัวยุ่งอะฮะ
โอ้ยยุ่งเลยนะ
ดูถามถามคุณคุณพัฒน์ปลาตัวแรกเป็นไงครับ
อ่าพัดพัดครั้งแรกเป็นไง
ปลาตัวแรกเป็นไงครับ
เยอะ
สุดยอด แทบตายไม่ใช่ลอกลอกเขาจะตกเรือ
เบ็ดจะหลุดจากมือ
ลอกจะหลดเลยจะปลา
ไม่ปลา
ไม่ก็เขาทำเหมือนเฮ้ยแม่งเหมือนติดหินเลยไงได้ปลาอยู่หรือเปล่า
ไม่ใช่ปลากระชากเบ็ดจะหลุดมือเลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่มาทำเหมือนเลยพี่ โกพี่โกเป็ดผมติดหินทำไง
เป็นไงเป็นไงครับสายจิกตาก
เออมานี่เดี๋ยวพี่ดึงให้เฮ้ยพัดทำไมมันตามขึ้นมาวะ
ตากปลาเป็นไงบ้างครับ
เมื่อย
เมื่อยโอ้โห โอ้ยนี่อันนี้มือโปรครับ แม่งสองคนเลยครับ
โดนปลาตัวแรกพัดบอลติดหินเลยอ่ะพี่กบดึงให้หน่อย
อ้าว สายจิกวันนี้ยอมแพ้เขาเปล่า
สู้ๆครับสู้
อ้าว
จริงเหรอไหนลอง
แล้วเอ๊ะอันนี้นะสายสายติดหินน่ะ
ติดต่อไป
โอ้โห
เฮ้ยเอ๋เอ๋ยังไม่ได้ดีว่ะ
โอ้ยยังบอด
นี่กำลังกินข้าวครับ
สุดยอด
ทุกคนก็ได้หมดแล้วนะ
สุดยอดสุดยอด
เห็นเห็นป่ะ
ได้หมดแล้วนะ
เห็น
โอ้หน้าดำหน้าแดงเลย
เฮ้ยไม่แดงถ้าหน้าอย่างนี้อยู่เลยไม่เห็น
ได้ได้ป่ะ
ได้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 โอเค
อืม
หล่อมากครับ
เป็นไงเป็นไงหล่อป่ะ
มันครับ
มันไหม
มันแต่แรงจะนอนกลนนะโคตรโหด
อ่ะกูเหนื่อยกูนี่
เขาบอกเขาไม่ได้นอนเขาบอกเขาไม่ได้นอนข้างเรา
แหละ
เพราะนายนี่แหละ
เอาละครับเริ่มทำงานแล้วนะครับ
ทำอะไรเพราะมีไม่รู้มานะ
เริ่มทำงานแล้วครับ
รู้ว่า กูฝันว่ากูได้ยินว่าลอกติดลอกมันร้อง
วันนี้คิดจะไอ้เจ้าเก๋ากี่กี่ขีดครับ
เออปลากินรู้ กูเลยออกไป
สองขีดโอเค นี่เสื้อลายเขาจะเตรียมไปนอนแล้วนะครับ
ข้างเขานอนขอนอนข้างเขา
ยังยัง
ยังเหรอสู้เหรอ
ว่าคือไปนอน
แดดออก
สู้ไหม
เดี๋ยวก็เริ่มร้อยลำจิ๊กผมก็จะนอน
อ๋อโอเคโอเคนั้นจบแค่นี้นะไปขอขี้ก่อน
ไล่